สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ได้เผยแพร่ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปฏิทิน ธรรมนาวาวัง พุทธศักราช 2568 หรือปี 2025 เพื่อเป็นของขวัญแก่ปวงชนชาวไทย เนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ทั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปฏิทิน ธรรมนาวาวัง พุทธศักราช 2568 จำนวน 3 แบบ เพื่อเป็นของขวัญเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 โดยแบบที่ 1 ปัญญา สัจจะความดี แบบที่ 2 เห็นกายตามความเป็นจริง และแบบที่ 3 หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานธรรมทาน เป็นขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ธรรมนาวาวัง ผ่านบัตรอวยพรส่งความสุข ที่สามารถส่งความรัก ความปรารถนาดี ด้วยไมตรีจิตถึงกัน ในทุกๆเทศกาล โดยทรงลงพระปรมาภิไธย และมีลายพระหัตถ์พระราชทานพรว่า ส่งความสุข โดยบัตรอวยพรพระราชทานธรรมทาน ธรรมนาวาวัง ส่งความสุข 1 ชุดประกอบด้วยการ์ด 7 ใบ ดังนี้ การ์ดใบที่ 1 ระลึกพระรัตนตรัย การ์ดใบที่ 2 ทักอารมณ์ การ์ดใบที่ 3 ธาตุกรรมฐาน 4 การ์ดใบที่ 4 พิจารณากาย 6 ขั้น การ์ดใบที่ 5 ท่องขันธ์ 5 การ์ดใบที่ 6 การเรียนรู้ขันธ์ 5 และการ์ดใบที่ 7 กำหนดขันธ์ 5 ลงสู่อริยสัจ 4 สามารถดาวน์โหลดธรรมทานอันทรงคุณค่า เพื่อส่งต่อพรพระราชทาน พากันเคลื่อนเรือหลวงแห่งธรรม ให้ถึงฝั่งอันเกษมปลอดภัยไปด้วยกัน ผ่านเว็บไซต์ www.royaloffice.thailand